สุภภาคล่ำนภาภาคอรุณศรี แสงสุรีลงสายศาสตร์พยมแย่งพื้น ว่าโยโยสาขายุระเยก ยวดยวดยัวย่ามตองกิ่งขแนง เนียดเนียดนอมน้วยนานสาขา สักคุณาแนมพอขัวแล่สาย แซวเสียงเอินเตือนกันจอกแจก จิบจับแจวบินแล้วส่วนบน สวดสวดห้องพองมูสัตสา ทารกาเด็กปล่อยคุ้ยเล่มแล้ว เลื่องเลื่องลวนนภาเบยเบิกซอง ละข้างดังเงงองเน้นหน่อยต่อยตี ประสบสีกาตั้งเตรียมตัวตักบาตร บาปบุญหู้เพี้ยนสั่งแต่งท่าน ทุกที่ท่านผู้ถือศาสนาพุทธ บำเพ็ญบุญภาคเพี้ยนเดียนมือ มุ่งคุณแท้เที่ยข้ามันแจน ก้มกราบน้อมถือไหวอยู่เสมอ สุขสวัสดิ์น้อมม้วนปราดเมธี ฉันสิเผยข้องธรรมเทศนาเป็นเรียง คำก่อนสอนแหล่แสดงกองคอยวาด บุพภาคเบาเสื่องซ่อนตอนพญา ย่อยกเอื้อนอทันภาคดีกา เป็นคำสอนวิภาคพันละนาอ่าง ปุริโสด้วยอิทธิสติเพศ ซุ่มผู้เฒ่ายิ่งพร้อมพรำชาย ทุกที่ท่านผู้ทาตเมธี ให้เจ้ามามองดูโลกธรรมทรงตั้ง ปัจจุบันน้อมคะนึงให้คิดทัว ทวนทบไว้ถึงเท่าอดีการ ตั้งแต่ครั้งเข้าเมื่อเป็นเด็ก จนแข็งแรงใหญ่มาป่านนี้ ไผปุ่นเลี้ยงเหลืองหลอนสอนสั่ง คิดที่ทวนควรแล้วไปยัง พ่อแม่พร้อมอุปถากแทนเพียง บุตรธิดาควรคิดตอบคุณกุนเกลือ กตัญญูตั้งเพี้ยนแพ่งอุปถาก ทดแทนไว้คุณท่านตอบสนอง ชินราชเจ้าองค์เอกสัพพัญญู พระก็เคยปืนปอง พระก็เคยปุ่นปองขอบตอบพระคุณสองท่าน มีในเรื่องนิท่านธรรมทศธาตุ ควรข้าเว้าอ้างอิงอ่านเสนอ ข้าจะได้กล่าวตานสาธกนิทานธรรม อติเตกาเลแต่ปางหลังพุน โพธิสัตว์เจ้าของเฮาเสวยชาติ เกิดเป็นมานพน้อยสวยสง่าทางาม สุวรรณสามซื้อเท้าพ่อกับแม่บ่เห็นหน ตาบอดทั้งสองคนหน้ารู้ตนบ่เห็นฟ้า บวชเป็นฤาษีเฒ่าเนาวนะในป่า คนศาลาห่างเว้นเว้นเศร้าบ่เกี่ยวกาม เข้าและน้ำอาศัยลูกสุวรรณสาม หาผลาผลสู่กินต่างเขา ส่วนว่าบาข้านเท้าสุวรรณบาก็ทื่นโทษ หาผลาหมากไม้มาเลี้ยงสุวรรณ ด้วยไว้ใจเท่านั้นแสนประเสริฐกูนา มีเมตตาต่อคณะแนวเนื้อ มาหิงสาเสือกวงฟ้านสัตว์ป่า นานาสัตว์หมู่เนื้อได้เป็นเพื่อนบ่าวสาม แม่นว่าสิไปตักน้ำอันว่ามวลหมู่สัตว์สา ก็หากไปน้ำบาดังบริวารรอม เป็นเพราะบารมีเท่าทำเพี้ยนกายจริง เมตตาจริงก่อไว้ก็เลยได้รับผล เมื่อหนึ่งนั้นเจ้าเจนต้นหลังจากขั้วพลา มาถวายมารดาพระมุนีรัตสีพอ น้ำบ่พอสิหาไว้ ถือกระออมสีลงทา แวดล้อมด้วยสัตว์สามุ่งหน้าลงทาน้ำเจียมใจตะฟังของ บ่คิดว่าสิมีเพศตองมัจจุราชบ่เห็นโต โอ้ว่าสงสารเด้บ่าวบ่าบ่เห็นหู ม่านศัตรูกำลังจองอยู่ริมหนองจอบซอง เมื่อนั้นกบินยักษ์ผู้จองหองออกแสวงหมู่เนื้อจึงมาพอบ่าวสาม ผู้กำลังสิตักน้ำอยู่ริมฝั่งหนองใส แปลกแก่ใจพิลึกนึกสกลวิกุลเท ใช่นี่แม่งามพองอยู่กลางของเนื้อป่า สัตว์นานาแวดล้อมใส่ขัวประหลาดเหลือ บุรุษนี้เป็นชาติเชื้อม้วนมนุษย์หรือเทวา หรือกุฏท่าว่าสุรีจึงแปลกคนภายใต้ ขันติใสขันติไขคำตานขานจ่าเอินเอียกกระย่านลบดีกลีหนีเข้าป่าไผ่ เหตุจังใดจังสิได้หูซื้อน้ำไข กูสิล่องสอนไสให้ถูกบ่าส่วนลม แล้วจึงไปถามเบานักเบากะตามสาง เป็นยังหยังสัตว์ต่างๆจังคอยติดต่อสนตามก้นมากมี คิดแต่เพียงซ้ำนี้ก็เล่ลันสอนใช้ ตรงหัวใจสุวรรณสามถูกอุลาตึงไว้ โลหิตไหลแดงล่า สงสารบ่าลมเท้า ทรมานปวดร้าวปานสีมวยชีพสลาย ใจสลดบ่คิดไล่บ่หมายก่อกรรมเวร เพียงลูกคำกำสอนแล้วนอนเนือง ทรมานล้นตนโตยังบ่อยู่ พิษแพ้ซานใจสะท้อนอ่อนภาคกาย แล้วจึงคุ้มสติตั้งแข็งใจต้านปาก ไผหลอบยิ่งผู้ขาประสงค์แท้เรื่องใด ผู้ขาอยู่ป่าไม้บ่เคยก่อความผิดอันไหนนะ บ่เป็นพิษเป็นภัยต่อปวงประชาชน